สวัสดีครับ ผมชื่อธงชัย หม่องต๊ะ นักศึกษาชั้นปีที่สอง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง แผนกอิเล็กทรอนิกส์ คณะวิชาไฟฟ้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา วิทยาเขตท่าพายัพและนี่ก็คือโปรเจกต์ของผมนะครับ เครื่องควบคุมอุณหภูมิน้ำในตู้ปลานะครับ อันดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการทำงานของเครื่องครับ โดยอันดับแรกให้เรากดปุ่ม on ที่ตัวเครื่องนะครับ เพื่อทำให้เครื่องทำงานนะครับ แอล อี ดี สีแดงจะติดแสดงสภาวะการทำงานของเครื่องนะครับ ที่ตัวเครื่องจะมีปุ่มอยู่สามปุ่มนะครับ คือปุ่มแรกปุ่ม up นะครับ ใช้ในการเพิ่มค่าของอุณหภูมิที่เราต้องการตั้งนะครับ ปุ่มที่สองปุ่ม down คือปุ่มที่ใช้ลดค่าอุณหภูมิที่เราตั้งไว้นะครับ และปุ่มที่สามปุ่มเคลียร์คือปุ่มที่ใช้เคลียร์ค่าอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ให้เป็นศูนย์ดังนี้นะครับ และนี่ก็คือหัววัดอุณหภูมินะครับ ที่ใช้วัดอุณหภูมิภายในน้ำนะครับ ค่าอุณหภูมิจะแสดงผลออกทาง semi segment ตรงนี้นะครับ และยังสามารถส่งออกไปยังหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ โดยผ่านสาย ดี บี เก้า ตรงนี้นะครับ ผ่านเข้ายังคอมพิวเตอร์ออกทางหน้าจอตรงนี้นะครับ การทำงานของฮีเตอร์นะครับ คือเมื่ออุณหภูมิที่วัดได้มีค่าต่ำกว่าอุณหภูมิที่ตั้งนะครับ ก็จะทำให้ฮีเตอร์ทำงานนะครับ โดยในที่นี้ผมจะสมมติให้อุณหภูมิที่เราตั้งไว้มีค่าสูงกว่าอุณหภูมิที่วัดได้ในตอนนี้ครับ ก็จะทำให้ฮีเตอร์ทำงานครับ ดังนี้ครับ เนี่ยครับฮีเตอร์ก็จะทำงานนะครับ แอล อี ดี สีเขียวก็จะติดแสดงสภาวะการทำงานของฮีเตอร์นะครับ และเมื่อฮีเตอร์ทำงานอุณหภูมิในน้ำก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนอุณหภูมิในน้ำมีค่าเท่ากับอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ฮีเตอร์ก็จะหยุดทำงานนะครับ ในที่นี้ผมจะลดค่าอุณหภูมิที่ตั้งไว้ให้มีค่าเท่ากับอุณหภูมิที่วัดได้ในตอนนี้นะครับ ฮีเตอร์ก็จะหยุดทำงานนะครับ และ แอล อี ดี ดวงสุดท้ายที่ผมจะบอกต่อไปนี้คือ แอล อี ดี Low Bat นะครับ ที่ใช้ในการแสดงสภาวะของแบตเตอรี่อ่อนเมื่อเกิดไฟ สองร้อยยี่สิบ ตกนะครับ ผมครับ